ผมชอบร้องเพลงเป็นหลัก เรื่องรักก็เลยห่างเหินหลงรักเตยน้องเตยก็ทำเมิน เพราะขาดงอเอินเงิน เขาเลยทำเมินเฉย เดี๋ยวนี้ผมเป็นนายห้าง สังกัดเข็นกันดัง ร้องเพลงให้ฟังเพลงรักน้องเตย แต่งเองร้องเองเพลงดังอัดแน่นเหมือนดังเคย จะมีสาวใดไหนเอ่ย มาสงสารผมบ้าง นายห้างห่างรักหนักอก เหมือนนักมวยขึ้นชกทำเก๊ๆกังกัง เรื่องรักเป็นรองแต่เรื่องร้องนี่ผมดัง แฟนเพลงไม่เชื่อ ลองไปเปิดฟัง เพลงดีเพลงดัง เพลงรักน้องเตย ผมชอบเสียงเพลงเป็นหลัก เรื่องรักจึงเลยตามเลย มักเสียวขาดรักปักหมุดไว้รอแล้วสามเชย สาวใดสนใจขอเชิญเลย มาร่วมสังกัดเข็นกันดัง นายห้างห่างรักหนักอก เหมือนนักมวยขึ้นชกทำเก๊ๆกังกัง เรื่องรักเป็นรองแต่เรื่องร้องนี่ผมดัง แฟนเพลงไม่เชื่อ ลองไปเปิดฟัง เพลงดีเพลงดัง